สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับ English with NUIC Episode 5 นะคะ กับอาจารย์จ๋าค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องตัวย่อนะคะ หรือเรียกว่า Abberviation นะคะ หลาย ๆ ครั้งเนี่ย หลาย ๆ คนมีการ text message ใช่ไหมคะ เราก็ใช้ตัวย่อใน text message หรือบางครั้งเราต้องการจะพูดให้สั้น ๆ เราก็ใช้พวกตัวย่อพวกนี้นะคะ
โอเคครับ
ตัวย่อคำแรกที่เราจะพูดถึงนะคะก็คือ AKA หรือย่อมาจาก also known as นะคะ หรือแปลว่าหรือที่รู้กันคือนะคะ รูปประโยคของ AKA ที่สามารถจะใช้ได้ก็คือตัวอย่างเช่น We are at Naresuan University International College AKA NUIC ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยนเรศวร หรือเป็นที่รู้กันดีว่า NUIC ค่ะ คำที่สองนะคะ ASAP as soon as possible หรือแปลว่าเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้นะคะ ส่วนรูปประโยคที่เราสามารถใช้ได้ก็คือ I need you to come here ASAP ก็คือฉันต้องการให้เธอมาที่นี่อย่างเร็วที่สุดค่ะ คำที่ 3 นะคะ BTW หรือย่อมาจากคำว่า by the way อย่างไรก็ตาม คำนี้นะคะเราจะใช้เมื่อเราจะขึ้นบทสนทนาอื่น ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราเพิ่งพูดไปเมื่อกี้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น That's it for today. By the way, don't forget that we are going to have exam tomorrow. ก็หมายความว่า วันนี้พอเท่านี้ก่อน แต่ว่าอย่างไรก็ตามอย่าลืมนะว่าเธอจะต้องสอบในวันพรุ่งนี้ค่ะ คำที่ 4 นะคะ FYI ย่อมาจาก for your information หรือแปลว่าแจ้งเพื่อทราบ ตัวอย่างประโยคเช่น FYI, tomorrow we are going to have a party. แจ้งเพื่อทราบนะคะ ในวันพรุ่งนี้เราจะมีปาร์ตี้กันค่ะ คำที่ 5 นะคะ MIA หรือว่า missing in action แปลว่าหายตัวไปไหนไม่ทราบนะคะ ยกตัวอย่างเช่น He has been MIA since last week. I don't know what happened. ก็คือเขาหายตัวไปตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาค่ะ ค่ะ จบไปแล้วนะคะกับ 5 คำตัวย่อที่เราได้เรียนกันไปนะคะ คำแรกก็คือ AKA นะคะ คำที่ 2 ASAP คำที่ 3 BTW คำที่ 4 FYI แล้วก็คำสุดท้ายนะคะ MIA ค่ะ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่นะคะกับ English with NUIC episode ถัดไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ subscribe นะคะ สวัสดีค่ะ